สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก วันหวยออกนะคะ มาให้โค้งสุดท้ายแล้วรีบลงเลยค่ะ โค้งสุดท้ายเด่นมาลูด ลูดแปดกับสี่นะคะ มาเลย ให้เลยให้เลยทุกคน งวดที่แล้วได้ศูนย์งวดนี้ ลูดแปด แปดสี่มาจับให้เลยนะคะว่า แปดมีอะไรมั่งนะ เขียนตัวใหญ่ๆเลย กับสี่อาจจะหลายตัวแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปคัดไปซื้อเอา ถ้าซื้อออกมามันก็คุ้มอยู่นะทุกคน โอเคอันให้เลย แปดมีอะไรมั่ง เขียนให้ตัวใหญ่ๆเลย ขอใส่แว่นแป๊บ วันนี้คลิปจะไม่ยาวหน่อยนะ โค้งสุดสุดท้ายเดี๋ยวรีบให้ จะได้รีบไปซื้อ สามแปด แปดหนึ่ง ถ้าใครไม่ชอบกดผ่านได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มี ตัวเลขไปซื้อก็มาจับเอาในนี้ไปเลยได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่เยอะ ถ้าเล่นหลักแปดนะ ถ้าทุกคนได้เล่นหลักแปดเล่นตามนี้เลยค่ะ ถ้ามาแปดยังไงก็ออกตามนี้ค่ะ แต่แปดศูนย์ไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวแอดขอดูแป๊บหนึ่ง มีไหม อ่า ไม่ติดศูนย์นะ มันไม่มีศูนย์นะจ๊ะ สามแปด โอเค หลักสี่มา อันนี้คือ แปด แล้วก็มา เรามาสี่ต่อ อันนี้แปดสี่ ลูด บนล่างนะคะ บนล่างทั้งสองเลย อย่าให้บนอย่างเดียว เดี๋ยวไปออกล่าง ไม่มีใครรู้ตัวเลขว่าจะออกแต่ ก็ดู ศูนย์แล้ว แต่สอง แต่ก็ได้ ตัวรองมาอยู่นะ เดี๋ยวให้ให้ลองลองสองไปนะทุกคน ลองสองนะ เอาสี่ไปก่อน ถ้ารูดสีมันมีอะไรมั่งใช่ไหม หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่เก้า สี่สาม สี่สอง สี่แปด สี่หก สี่ห้าไม่มีศูนย์มีแค่นี้นะคะ กันนะคะตัวกันคือกัน กัน สอง เลขสองนะ สองมีอะไรมั่ง หนึ่งสอง ห้าสอง อ่าสี่สองคืออยู่อันนี้แล้วนะคะสี่สองอยู่ตรงนี้อยู่หลักสี่แล้วนะเราไม่เขียนเนาะแอดไม่เขียนนะ เก้าสอง เจ็ดสอง สามสอง สองสอง หกสองมีแค่นี้นะคะนี่ตัวกันนะ ตัวกันถ้ารูดคือจะเด่นเด่นหน่อยก็จะเป็นสี่นะทุกคนสี่ ที่มาตรงอะไรใช่ไหมที่ดังๆนะ วงกลมให้ จะรีบลงนี่สี่เก้านะทุกคน สี่หก ถ้าตัวกัน สองจะมาก็นี่แหละสองสอง กับเก้าสองนะทุกคน กับเจ็ดสอง เจ็ดสองห้าสองใครชอบก็เอาไปเลย ถ้าหลักแปด หลักแปดก็จะเป็น นี่ระวังแปดแปดนะทุกคนเลขเบิ้ล ก็มีแค่นี้แหละ ก็ไม่เยอะ คัดเอา ถ้าใครได้สูตร ได้ห้าหรือได้สี่ได้แปดมาจับเอาตามนี้เลยนะคะแอดก็มีแปดหลักสูตรแปดมีแต่ให้ดูอันนี้มันก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง นี่ มันก็อาจจะมาสี่หกก็ได้นะทุกคน สี่หกสี่ห้ามาได้อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งอันนี้คือหลักแปด อันนี้สูตรอันนี้ก็เด่นแปดไม่แน่ถ้าเล่นหลักแปดเล่นตามนี้เลยทุกคนเนี่ย โค้งสุดท้ายประจำวันที่ สิบหกมาดูว่า ตุลา หกหกมาดูว่าจะเข้าไหม งวดที่แล้วเข้าศูนย์รูดศูนย์อันนี้รูดแปด รูดแปดกับสี่ ตัวกันก็คือสอง ถ้าไม่ชอบสองก็กดผ่านถ้าชอบแปดซื้อตามนี้เลยนะคะเพราะมันมีอยู่แค่นี้เลขมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่ ถ้าเล่นหลักสี่ก็นี่ค่ะตามนี้เลยค่ะ สี่สองนี้แอดก็ชอบนะกับสี่เจ็ดเนี่ย สี่ห้า วันนี้จะคลิปไม่ยาวหน่อยนะ เดี๋ยวรีบลงให้เลยมันก็มีอยู่ อีกสูตรหนึ่ง มาเขียนมันจะมีสูตรหวยมันออกอะไรนะ หวยเมื่อกี้มันมันออกหก มันออกหกหกใช่ไหมสูตรนี้ สูตรนี้นะ มาเขียนสูตรนี้ให้ หก บวกสอง หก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 บวกสอง หกเจ็ดแปดก็เท่ากับแปดอันนี้ก็เท่ากับแปด มันน่าจะมาแปดก็ได้คือตัวเด่นคือแปดนะคะ งวดที่แล้วนะ อันนี้งวดวันที่สิบหก สิบหกเดือน สิบ หกหก เดี๋ยวมาทำให้ดูงวดที่แล้วมันออกสี่หกใช่ไหม สี่หกสี่บวกสอง สี่ห้าหกมันได้หกใช่ไหม แล้วก็บวก สองหกเจ็ดแปดได้แปด ก็มาที่หก หวยมันออกหกหกนี่ค่ะอันนี้คืองวดที่แล้วนะอันนี้คืองวด งวดที่หนึ่งงวดที่หนึ่งเดือนสิบเนาะ อันนี้งวดก่อนงวดก่อนทำให้ดูนะคะนี่สูตรนี้เอาเลยเอา เอาเอาล่างบวกสองนะคะสองตัวหน่วยสิบบวกสองนะคะ ก็เท่ากับมันได้อะไรมันก็ได้เด่นหกแล้วมางวดนี้ อันนี้บอกสูตรเลยงวดนี้ได้แปดแปดทั้งสองตัวน่าจะมาแปดถ้ามาแปดเล่นตามนี้เลยทุกคน พอมันหกแปดก็อาจจะมาล่าง นะ สี่อาจจะมาบนหรือเปล่า ไม่แน่ไม่นอนนี่ค่ะ ถ้าแปดก็เล่นตามนี้เลยทุกคน เจ็ดแปดแปดเก้าแปดห้าแปดหนึ่งสามแปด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 หกสี่แปดเอา มาดูว่างวดนี้มันจะเข้าไหมงวดก่อนก็เข้านะคะเข้ามาสามลองลองไปลองไปทำย้อนหลังดูว่าเข้าไหม เพราะแอดเพราะแอดทำมาก็ได้สองงวดเอง ลองทำดูก็เข้าอยู่งวดก่อนที่แต่มันไปออกบนหนึ่งสอง มันมาทั้งหนึ่งทั้งสองเลยแต่บางทีมันก็ขึ้นบนนะคะ มันไม่แน่นอน แต่ตัวเลขมันเข้าไหมเข้าแต่บางทีมันก็ขึ้นบน คือมันไม่ไม่แน่นอนว่าจะลงล่างนะ สูตรนี้ งวดก่อนนู้นนน่าจะ เข้าหนึ่งสองมั้ง แอดก็ไม่ได้ทำดูต้องไปย้อนดู งวดมันออกอะไรมั่ง นี่ความขี้เกียจขี้เกียจไปไล่ นะ นี่แหละเราก็มาทบทวนอันนี้สูตรนี้ได้แปดนะ มาดูว่ามันจะเข้าไหม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยมีอะไรมั่งมาดู มาย้อนหลัง สูตรนี้ให้สี่ห้าศูนย์ก็หลักศูนย์ก็จะอยู่ประมาณนี้ สูตรหกนี้ให้แปด กับสองสามตัดไปไม่น่าจะมาก็อยู่ประมาณนี้สอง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 ตามนี้นะคะ แล้วก็สูตรนี้ สูตรนี้ให้สี่กับเจ็ดอันนี้ให้แปดกับสี่ ก็ตรงกันอยู่แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแล้วก็สูตรนี้ มาบนล่างสูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าเข้าที่ เข้าที่ศูนย์สองบนล่างแล้วมาดู ว่างวดนี้จะเข้าไหมเข้าไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ ขอดูแป๊บ อ่าใช่งวดที่แล้วเข้าอยู่ที่ศูนย์สอง นี่ แล้วมาดู งวดนี้นี่ จับชนถ้ามันชนเนี่ยนะสูตรนี้มันชนแปดมันมีแปดอยู่นะชนกับอันนี้ก็จับใส่เลยทุกคนจับใส่แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เอามาโยงใส่มันมีไหมแปดเก้าใส่ อันนี้แปดเก้าไม่มีก็ตัดออกได้แปดสี่แปดเจ็ดมีแปดหนึ่งแปดแปดแปดห้าหกแปดมีค่ะสี่แปดมีค่ะ สามแปดซื้อตามนี้เลย โอเคค่ะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องพันทิป Channel เลยนะคะแคปหน้าจอแล้ว ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีนะคะถูกหวยในวันนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ถูกหวยกันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ